สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาทดสอบแล้วก็ใช้งาน GPS Tracker ยี่ห้อ HOCO กันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น E94 เป็นลักษณะคล้ายๆพวงกุญแจนะครับ ตรงนี้มี HOCO สามารถใช้งานกับ Apple Find My ได้เลย ซึ่งผมก็ทดสอบไปหลายยี่ห้อแล้วแหละนะครับ ตัวนี้ก็เห็นว่าเป็นสินค้าราคาถูกแล้วก็มีประโยชน์ด้วย ถือโอกาสเอามาใส่กระเป๋า เอามารีวิวด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้เช่นเดียวกันกับยี่ห้ออื่นๆนะครับ แต่ก็อยากรู้ว่าเขาสามารถทำงานได้เต็มฟังก์ชันเหมือนกันหรือเปล่า เอามาเป็นข้อมูลไว้ท่านผู้ชมด้วยเผื่อต้องการข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ตัวนี้วิธีการใช้งานเบื้องต้นก็ตามนี้น่าจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็สเปคของเขาก็จะตามนี้นะครับ เป็นวัสดุ ABS แล้วก็สามารถ support ระบบ Apple Find My Network ได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ CR2032 นะครับ ใช้งานได้ 9-12 เดือนต่อแบต 1 ก้อน ขนาดแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 6.8 กรัมนะครับ ตัวสินค้าในกล่องก็มาพร้อมกับปิ๊กนะครับ เข้าใจว่าตัวนี้เอาไว้แซะถอดแบตหรือเปล่านะ แล้วก็มีคู่มือพร้อมตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวไม่ใหญ่นะ สังเกตดูเทียบกับมือผมก็จะตัวเล็กๆเท่านี้นะครับ ดึงตัวนี้ออกก็จะเริ่มใช้งานเลยนะครับ ฉะนั้นผมก็จะดึงออกเลยก็แล้วกันนะครับ ดึงออกแค่นี้ก็คิดว่าน่าจะเริ่มใช้งานได้แล้ว จากนั้นก็จะมีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มกดเปิดครับ ตัวเอกสารคู่มือการใช้งานจะเป็นคู่มือทั่วๆไปอเนกประสงค์นะครับ มีหลายภาษาอยู่ในนี้นะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะมีเขียนไว้ตรงนี้ how to use นะครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย เพิ่มเข้าแอป Find My เหมือนยี่ห้ออื่นเลยครับ มาดูว่าจะเพิ่มยังไง ผมถอดตัวรองแบตออกแล้วนะ จากนั้นก็กดตรงนี้เพื่อเปิดนะครับ จะมีเสียงติดขึ้นมา เขาทำตรงนี้ไว้ค่อนข้างดีนะ อยู่ด้านข้างแบบนี้ โอกาสที่จะโดนแล้วปิดเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ สามารถเอาเป็นพวงกุญแจได้สบายๆสวยด้วย ผมก็จะเพิ่มเข้าไปในแอป Find My ของผมนะครับ ตอนนี้มีอุปกรณ์อยู่ค่อนข้างเยอะ สามารถที่จะกดแล้วก็เพิ่มสิ่งของอื่นได้เลยครับ กดตรงนี้นะครับ เขาก็จะพยายามสแกนหานะครับเจอแล้ว เจอ Drop Tag นะครับ ก็เชื่อมต่อเลย ผมใส่เป็นชื่อพวงกุญแจ 2 แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เสร็จสิ้น แล้วก็ดำเนินการต่อครับ โอเค เลือกรูปนะครับ ใส่เป็นรูปพวงกุญแจนะครับ เป็นรูปกุญแจบ้าน ดำเนินการต่อ จากนั้นก็กดยอมรับ พร้อมแล้วครับ เขาเชื่อมต่อเข้ามาแล้วนะครับ สามารถที่จะดูแผนที่ได้ ส่งเสียงดังได้ แล้วก็มีโหมดสูญหายได้ แชร์สิ่งของให้คนอื่นได้นะครับ หลังจากเพิ่มอุปกรณ์แล้วคุณก็จะเห็นที่อยู่ตามนี้นะครับ สามารถส่งเสียงดังได้ เสียงก็จะดังปานกลาง ไม่ถึงกับดังมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนเส้นทางก็จะเด้งมายังแผนที่ ตัวนี้เป็นแผนที่นะครับ สามารถที่จะกดเพื่อวิวดูได้เลย จากนั้นก็จะมีฟังก์ชันเหมือนยี่ห้ออื่นๆเลยนะครับ เป็นยี่ห้อการแชร์สิ่งของให้คนอื่น ก็คือเพิ่มคน มีโหมดสิ่งของหาย แล้วก็แสดงข้อมูลกับคนที่พบเจอนะครับ เช่นเดียวกัน แชร์ตำแหน่งสิ่งของได้ มีการแจ้งเตือนได้เมื่อพบนะครับ แสดงเมื่อลืมทิ้งเอาไว้ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐาน ผู้ผลิตก็จะเป็นฉางหยวนดิจิตอลนะครับ เป็นสินค้า OEM นะ ใครผลิตก็ได้ เข้าใจว่าคงซื้อลิขสิทธิ์จาก Apple มา แล้วก็สามารถที่จะออกแบบแต่ละยี่ห้อของเขาได้เลย ตัวนี้ก็เป็นในนามยี่ห้อ HOCO นะครับ คลิปนี้ก็เอามาใช้เอง แล้วก็เอามาวัดประสิทธิภาพให้ชมว่าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ เทียบกับ Apple AirTag แล้วเขาจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมทดสอบด้วยการพก GPS Tracker HOCO ใส่กระเป๋าไปด้วยแล้วเดินในซอยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อัปเดตสถานะนาน 9 นาทีนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะไม่มีอุปกรณ์ที่เป็น Apple ก็ผ่านมา 10 นาทีแล้วครับ จริงๆก็ตำแหน่งอยู่ที่เดิมนะ ตอนนี้อยู่ที่ปากซอยนะครับ ลองไปเรื่อยๆ ก็จนผ่านมาค่อนข้างนานนะครับ อัปเดต 1 นาที แล้วก็ 4 นาทีผ่านมา เขาก็เหมือนอัปเดตช้าๆนะ ไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์ไม่มีหรือเปล่านะครับ ก็ผ่านมา 6 นาทีดูเหมือนว่าจะอัปเดตค่อนข้างช้านิดหน่อย แต่ก็ตำแหน่งแม่นยำดีนะเขาก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆ ตอนนี้ผ่านมาสักพักใหญ่ๆครับเขาก็กระโดดมานี่เลยนะ บริเวณปากซอยศาลาแดงครับ ด้านบนสังเกตดูลูกกุญแจนะ ก็จะอัปเดตช้านิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินไปด้วยเนี่ยเขาดูเหมือนว่าจะเข้าสู่โหมดการรอนิ่งๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่นิ่งเกินไปเขาก็เข้าสู่โหมดการ standby นะครับ สังเกตดู 21 นาทีแล้วยังไม่อัปเดตดูเหมือนว่าเขาจะหลับเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ แต่ก็ตำแหน่งตรงดีนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อาจจะต้องรอนิดนึงเพื่อที่จะให้ส่งค่านะครับ โดยการทดสอบแล้วก็ผลการทดสอบก็แสดงให้เห็นว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ สามารถระบุตำแหน่งได้ค่อนข้างชัดเจนและตรงด้วย แต่ก็อาจจะต้องอาศัยเวลานิดนึง แล้วก็อาศัยการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Apple ของคนอื่นนะครับ แต่ก็จะมีระยะเวลาในการ standby นะ ถ้าเกิดว่าเราเดินอยู่เนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่อัปเดตจนกว่าจะนิ่ง แล้วก็มีการ standby ในบางครั้ง รอสักระยะเขาก็จะอัปเดต Data มาเอง ก็อยู่ในช่วงประมาณ 5-10 นาทีต่อครั้งนะครับ ก็น่าจะเป็นการออกแบบที่ทำให้ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากว่าสเปคเขาบอกว่าสามารถใช้งานแบตได้ 9 เดือนถึง 12 เดือนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสินค้าก็ตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะ ผมมองว่าก็ประหยัดดีครับ ยี่ห้อ HOCO ออกแบบมาสำหรับแขวนแบบนี้เลย ผมแขวนก็สะดวกดีนะครับ